สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์กันนะคะ วันนี้ป่านจะพามารีวิว SPACECAB เกรด S Model Year ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้ดูกันแบบจัดเต็มจุกๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีเทานะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ แบบธรรมดาเนาะตัวนี้จะไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ ตัวไฟจะเป็นไฟสีเหลืองนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวช่องไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับช่อง Air Curtain นะคะ ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวกระจกนะคะ กระจกตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แต่ยังไม่ใช่ตัวพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ลงมาที่ตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ระบุรุ่นของเขา ตัวนี้จะเป็น Space Cab นะคะ ตัวนี้ถัดลงมาเป็นตัวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ข้างแก้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวล้อ ล้อตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า ค่ะ มาดูกันที่ที่เปิดประตูนะคะ ที่เปิดประตูตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังบ้างเลยค่ะสำหรับตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ จะไม่ใช่ แอล อี ดี เนาะ ตัวเปิดฝาท้ายตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะยังไม่มีตัวกันชนท้ายมาให้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้ หรือว่าจะติดตั้งเป็นค้ำท้ายนะคะสำหรับรถสายซิ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะ ตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ตัวนี้ก็จะระบุความเร็วน้ำมัน แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ แล้วก็ตัวอุณหภูมิหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้สะดวกมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันที่ตัวพวงมาลัยกันบ้าง ตัวพวงมาลัยนะคะ จะมาพร้อม multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเล่นเครื่องเล่นนะคะ กดเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าวางสายรับสายได้ที่พวงมาลัยเลย ตัวนี้ก็ทำให้สะดวกมากนะคะ มาดูกันที่ตัวหน้าจอเครื่องเล่นกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ รองรับ Wireless Apple CarPlay แล้วก็ Wireless Android Auto นะคะ ตัวนี้สำหรับปุ่มด้านขวาตัวนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มปรับจูนคลื่นวิทยุนะคะ ตัวนี้ด้านบนเครื่องเล่นนะคะ จะมีไฟพาหมากหรือไฟฉุกเฉินมาให้นะคะ ตรงนี้สำหรับตัวแอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นปรับ manual นะคะ จะเพิ่มอุณหภูมิหรือว่าปรับแรงลมตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถหมุนได้เลย ถัดลงมานะคะ จะเป็นตำแหน่งคันเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาประมาณนี้เนาะ สำหรับด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมีไฟส่องแผนที่มาให้เนาะก็ทำให้สะดวกในการหาของนะคะ แล้วก็จะมีตัวช่องใส่แว่นให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ สำหรับตัว ที่บังแดดนะ ตัวนี้จะไม่มีจะไม่มีกระจกมาให้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะกันบ้างนะคะ เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้า แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังก็สามารถแจ้งป่านได้นะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้นะคะ สามารถปรับเอนได้อย่างเดียวนะคะ จะปรับความสูงต่ำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เบาะแคปด้านหลังกันบ้างค่ะ ความกว้างของการเปิดประตูก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เบาะแคปนะคะ ตัวนี้ สำหรับเบาะแคปตัวนี้นะคะ ลูกค้าแกะถุงนะ จะมีตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ลูกค้าสามารถติดได้เลยสำหรับตัวด้านใต้เบาะนะคะ จะมีช่องเก็บของมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ฝั่งด้านหลังคนขับนะคะ จะมีตัวอุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่แล้วก็แม่แรงมาให้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับตัวกุญแจนะคะ ตัวกุญแจตัวนี้จะเป็นแบบไขธรรมดานะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบรีโมทนะคะ ก็สามารถ request ป่านมาได้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ กุญแจรีโมทเนาะค่ะสำหรับวันนี้ป่านก็รีวิวกันแบบจัดเต็มจุกๆไปเลยนะคะสำหรับการรีวิวเจ้า SPACECab เกรด S นะคะสำหรับ SPACECab เกรด S นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันก็คือสีบรอนซ์เงิน สีขาว แล้วก็สีเทาแลมโบนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวเกียร์นะคะ จะมีให้เลือกทั้ง สอง เกียร์เลย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ ค่าตัวน้องนะคะ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาท อันนี้เฉพาะสีขาวนะคะสำหรับสีบรอนซ์กับสีเทานะคะ จะมีค่าสีเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ การรีวิวก็จบลงเท่านี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถกระบะ หรือว่ารถ MU-X นะคะ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ที่ช่องทาง contact ด้านบนนะคะ เดี๋ยวป่านขึ้น contact ไว้ให้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ป่านฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป่านนะคะ แล้ววันนี้ป่านขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ